จัดโปรโมชั่นลดราคาแพ็คคู่ไปเลยค่ะ กับเจ้า Honda Civic FB นะคะ ขวัญใจวัยรุ่นใครตามหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะผ่อนได้ด้วยค่ะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะ รับส่วนลดไปเลยทันที หกหมื่น บาทค่ะ จากราคาหน้าเต็นท์นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เรทผ่อนเบาๆเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา หก ปีเท่านั้นค่ะ มาชมรถกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากสีดำตัวสุดหรูสุดเท่แบบนี้เลยนะคะ ได้ Honda สีแดงแบบนี้นะคะ สุดหรูสุดเท่ในตำนานเลยค่ะ ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ และมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยค่ะล้อแม็ก Emotion R Racing ขอบ สิบเจ็ด อย่างดีเลยนะคะ ยางสภาพใหม่ค่ะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานอีกยาวเลยค่ะ ภายในสีครีมนะคะ เบาะหนังสีครีมค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ สะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลของเขานะคะ ไม่มีริ้วรอยค่ะ เป็นคอนโซลตัดกับสีดำสุดเท่แบบนี้เลยนะคะ จอ Android นะคะ เป็นจอทัชสกรีนค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายนะคะ ระบบ Air Auto ค่ะ เกียร์ Auto นะคะ คันนี้ค่ะ ได้พวงมาลัย multifunction ค่ะ โลโก้แดงสุดหรูในตำนานแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆไม่มีที่ติเลยค่ะ ซอกมุมเดิมๆนะคะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมานะคะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบค่ะ รับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนะจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ระบบเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ค่ะ ขับดีขับสนุกและประหยัดมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจสีดำนะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดกับน้องกิ่งได้เลยค่ะ มาต่อกับสีขาวเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวท็อปเช่นกันค่ะ ตัว อี แอล ทั้งคู่เลยนะคะ แต่คันนี้แตกต่างกันที่สีค่ะ ภายนอกนะคะ สีขาวสวยๆใสๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ คันนี้ค่ะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไฟของเขานะคะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นแบรนด์โลโก้ Honda ค่ะ หน้ากระจังเดิมนะคะ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาเช่นกันค่ะล้อแม็กเดิมตรงรุ่นค่ะ ขอบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ ค่ะ สภาพใหม่มากๆค่ะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ ภายในสุดหรูนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ สะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลของเขาค่ะ ก็จะมาพร้อมกับคอนโซลสีดำตัดกับสีครีมสุดหรูแบบนี้นะคะ ได้จอเดิมค่ะ วิทยุเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ มีเนวิให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปค่ะ ก็จะได้เป็น Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ และมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายค่ะ มีช่องเก็บของด้วยนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะ ได้เป็น multifunction นะคะ สามารถพูดผ่านเสียงก็ได้นะคะ และเลขไมล์ของเขานะคะ มาเพียงแค่ สอง สองแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ค่ะซอกมุมเดิมๆนะคะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมาค่ะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบค่ะ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ค่ะ ขับดีขับเร็วขับสนุกอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะ น้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆให้กับคุณลูกค้าทุกคันแล้วนะคะ วัยรุ่นท่านไหนนะคะกำลังหารถไว้ใช้งานอยู่น้องกิ่งแนะนำสองคันนี้เลยค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ นานๆจะมาจัดสักทีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการมาดูรถตัวจริงนะคะ ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ของเราค่ะ อยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ โทรคุยรายละเอียดกับน้องกิ่งได้เลยค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์และมีบริการส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะ